สตูล-ปล่อยพันธุ์หอยชักตีนกว่าแสนตัว หลังพบประชากรของหอยลดลง หวังฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล ขณะที่ผู้นำท้องถิ่นเปิดเผยว่า หนึ่งในปัญหาพื้นที่อนุรักษ์ถูกทำลายคือ ขาดสัญลักษณ์แสดงแนวเขตที่ชัดเจนและคงทน ทำให้มีการทำลายแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลสตูล พร้อมชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเกาะสาหร่าย ได้ดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ประกอบด้วยหอยชักตีนมากกว่า หนึ่งแสน ตัว พร้อมพันธุ์กุ้งแชบ๊วย และแม่พันธุ์หอยชักตีนกว่า สิบ กิโลกรัม ภายใต้โครงการนวัตกรรมธนาคารปูม้า สู่การจัดการทรัพยากรชายฝั่ง ตามแนวเศรษฐกิจสีน้ำเงินในจังหวัดสตูล โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัศนภา ว่องสนั่นศิลป์ เป็นหัวหน้าโครงการ ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ หลังพบว่าพันธุ์หอยชักตีนได้มีปริมาณลดลงจากท้องทะเล เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล โดยหอยชักตีนทั้งหมดถูกลำเลียงจากท่าเทียบเรือทุ่งริ้น อำเภอท่าแพ ไปยังอ่าวบากันใหญ่ เกาะสาหร่าย อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประมงพื้นบ้าน หมู่ที่สอง พื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำอย่างปูม้า ปลิงทะเล และหอยชักตีน อีกทั้งพื้นที่เกาะสาหร่ายยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลหายาก อาทิ พะยูน เต่า และโลมาอีกด้วย อย่างไรก็ตาม นายดนฮอนี สุวาหลำ กำนันตำบลเกาะสาหร่ายเปิดเผยว่า พื้นที่อนุรักษ์ยังประสบปัญหาสำคัญ เนื่องจากขาดสัญลักษณ์แสดงแนวเขตที่ชัดเจนและคงทน ทำให้มีชาวประมงจากพื้นที่อื่นเข้ามาทำประมง และทำลายแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ โดยเฉพาะการคลาดปลิงทะเล เราต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐ ในการจัดทำแนวเขตที่คงทนถาวร เพราะที่ผ่านมาทุ่นแสดงแนวเขตมักชำรุดภายใน สองถึงสาม ปี
แล้วก็ในพื้นที่ของตำบลเกาะสาหร่ายนี้ ทุกหมู่บ้านครับจะมีพื้นที่อนุรักษ์อยู่ แล้วก็มีทั้งภาพหมู่บ้านและก็ภาพตำบล แต่ว่าประเด็นสำคัญหลักๆก็คือในส่วนของพื้นที่ในการทำแนวเขต หรือว่าจุดที่ว่าสามารถชี้ให้กลุ่มบุคคลภายนอก หรือว่ากลุ่มที่มาหากินในพื้นที่ตำบลเกาะสาหร่ายค่อนข้างจะห่างห่างกัน และก็อนุรักษ์ไม่ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าที่ควร เพราะว่าวัสดุในการดำเนินการบางทีก็ไม่มีความคงทน บางชนิดก็อยู่ได้ สองสาม ปี บางชนิดก็ปีครึ่งปีครับ ก็อยากจะฝากหน่วยงานหรือว่าทุกภาคส่วนช่วยสนับสนุน
พื้นที่อนุรักษ์นี้เปรียบเสมือนหม้อข้าวของชาวบ้าน เพราะประชากรกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพประมง และที่นี่ถือเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดสตูล อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน